สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาเที่ยวภูผาม่านกันนะ ถึงที่พักแล้วจ้า ไม่ต้องถามนะว่าชื่ออะไรเราจำไม่ได้ ที่พักเราไม่มีเจ้าของมาต้อนรับนะคะ เขาจะเอากุญแจซ่อนไว้ แล้วก็ให้รหัสลับเรา เราก็จะมาสำรวจนะคะว่ามันมีอะไรให้บ้าง เป็นห้องเล็กๆ แต่มีครบทุกอย่าง ทำน่ารักเชียว แล้วก็สะอาดมากๆ โดยเฉพาะห้องน้ำเราชอบมากเลย มันยังใหม่อยู่เลยทุกคน แล้วเราก็ขึ้นไปสำรวจบนดาดฟ้านะคะ ว่าวิวเป็นยังไง แวบๆเห็นภูผาม่านอยู่ไกลๆนู่น แต่ก็ยังเห็นอยู่ เสียดายที่หลังคาตรงนี้มันบังนะทุกคน แต่ก็บรรยากาศดีมาก ฝั่งนี้จะเป็นทุ่งนา แล้วเราก็มีมาเล่นบ่อน้ำข้างๆ ห้องนี่เอง เขาทำดีมากเลย เป็นบ่อเล็กๆเอาไว้แช่นะคะทุกคน ใครมีลูกเล็กๆพามาเที่ยวได้เลย ปล่อยเล่นได้เลยไม่อันตราย แต่เราคนแก่สองคนก็มาเล่นกันแบบนี้แหละ ไม่มีเด็กหรอก อีอีที่นี่แค่คืนละพันเองนะทุกคน บวกคนที่สามที่นอนเสริมก็แค่สองร้อยบาท เป็นพันสองร้อยบาทเองจ้า พอเย็นๆไม่รู้จะไปไหนก็เลยจะไปดูค้างคาวที่ถ้ำค้างคาว ซึ่งห่างจากที่พักแค่สองกิโลเองนะ นั่นไงค้างคาวมันแอบอยู่ในถ้ำนั่นเองทุกคน นั่งรอกันตั้งนานนะคะ คนก็เยอะมาก เย็นๆคนก็เริ่มทยอยมาเยอะ แต่นางก็ไม่ออกมาสักที นี่มันหกโมงกว่าแล้วจะออกมาตอนไหน จนเกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วนะทุกคน นางก็เริ่มทยอยออกมาแล้วจ้า แต่มันมองไม่ค่อยเห็นเพราะไกลมาก นี่มันตัวเล็กๆเอง เราคิดว่ามันจะตัวใหญ่กว่านี้นะทุกคน นี่มาดูเป็นครั้งแรกค่ะ ก็เลยไปดูใกล้ๆ เดินออกไปถ่ายรูปก็ยังมองไม่เห็นเท่าไหร่เลย ก็เลยมีคนมาบอกนะคะว่าให้ไปดูอีกที่นึง มันจะเป็นลานกว้างๆ ก็เลยเดินตามเขาไปค่ะทุกคน ตอนนี้คนก็เยอะมากเลย เราก็แอบตื่นเต้นอยู่นะทุกคน เพราะเราไม่เคยมานี่เป็นครั้งแรก คนนี้ก็เลยบอกว่าให้ไปดูตรงโน้นค่ะ ไปดูตรงลานกว้าง ก็เลยเดินตามเขามานะทุกคน มันเป็นสายมาแบบนี้เลย แล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ เห็นแบบนี้โอ้สวยมากๆเลยทุกคน มันก็สวยอยู่นะ สมกับที่เราคอยนานอยู่จ้า ออกมาเยอะมากๆเลยทุกคน เราว่าเป็นล้านๆตัวเลยล่ะ ใครนับได้บ้างเอ่ย <laughs> สมกับที่ยืนรอนานจริงๆทุกคน เรายืนรอเป็นชั่วโมงเลยนะ เนี่ยออกมาเรื่อยๆเลยดูดิ เยอะมากๆเลยนะคะ เท่าไหร่ก็ไม่หมด คนก็เริ่มเดินออกมาตามเรา เราก็เดินมาตามเขานี่แหละ ดูสิสวยมากเลยทุกคน มันเยอะมากๆเลย เป็นสายพลิ้ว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  ตื่นตาตื่นเต้นอยู่นะทุกคน ไม่เคยมาดูนี่ครั้งแรก จนพระจันทร์โผล่นางถึงยอมออกมาดูดีนี่มันทุ่มกว่าแล้ว มันก็โพล้เพล้มากเลยทุกคน สวยมากๆ ถ่ายรูปไปเยอะมากเลยค่ะ แนะนำให้มาเที่ยวนะคะทุกคน มันตื่นตามากๆเลยดูสิ อยู่ที่แค่ขอนแก่นเอง วันนี้คนก็ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่ามันหยุด สามสี่ วันค่ะ เป็นวันหยุดแรงงานด้วย แล้วที่พักโซนนี้นะคะ สวยๆทั้งนั้น แล้วก็ชื่อเสียงดังๆทั้งนั้นเลย เราก็ถ่ายคลิปถ่ายรูปจนมืดเลยทุกคน มันก็ยังไม่หมด ยังออกมาเรื่อยๆเลยดูดิ ใครชอบเที่ยวแบบสายธรรมชาตินะคะ เชิญชวนมาดูเลยค่ะ แต่ภูผาม่านวันที่เรามานะทุกคน มันไม่มีฝนก็เลยไม่มีหมอกเลย แล้วก็ได้เวลากลับเข้าที่พักนะคะ อันนี้ได้ทุเรียนมาจากโลตัสนะคะ เอามา
เราเป็นคนชอบกินทุเรียนมาก ไปเที่ยวไหนต้องซื้อทุเรียนเข้าไปในกินในที่พักนะคะ แต่บางที่เขาก็ห้ามเอาเข้านะทุกคน แต่ว่าที่นี่เขาใจดีมากๆเลย เจ้าของไม่ว่าอะไรนะคะ เราก็กินข้างนอกนะคะ ไม่เข้าไปกินในห้อง
เกรงใจแม่บ้านที่เขามาทำความสะอาดด้วยนะคะ ถ้ากลิ่นมันติดห้องนี่แย่เลย มาเที่ยวแบบนี้ก็ไม่พลาดหมูกระทะจ้า หมูกระทะที่นี่นะคะ อร่อยมาก แต่มีคนบางคนอยากกินต๊อกโบกีนะคะ ก็เลยเอามาต้มในหม้อหมูกระทะ ตัดภาพมาที่ตอนเช้าเลยนะคะ ทุเรียนเราก็ยังเหลืออยู่ แต่เดินไล่ออกมานอกห้อง เขาไม่ให้กินในห้องก็อย่างว่าแหละมันเหม็นเนอะ คนเขาไม่ชอบ เขาก็ไม่อยาก กินด้วย แต่ยังดีเท่าไหร่แล้วที่เขายังเอาให้ขึ้นรถด้วยนะคะทุกคน แต่มันก็ดีไปอย่างนะทุกคน เรามากับคนที่เขาไม่ชอบกินทุเรียนก็ไม่มีใครแย่งเรากิน กินคนเดียวให้หนำใจไปเลย อ้วนคนเดียวไปเลยจ้าช่วงนี้ก็ถูกมากนะทุกคน
เรียน
ไม่กินก็ไม่ไหวจ้า เห็นแล้วต้องพุ่งชนเข้าสายทันทีเลย นี่เรามารีวิวการท่องเที่ยวหรือมารีวิวทุเรียนกันนะ เดี๋ยวเช็คเอาท์ออกจากที่พักนะคะทุกคน เราก็จะไปเที่ยวไหนดีนะ ก็เลยมาที่นี่นะคะ หนองสมอจ้า มาตามรีวิวนะคะทุกคนว่าจะเป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวเราเราก็ว่าสวยอยู่นะทุกคน ถ่ายรูปออกมานี่สวยเลย แต่คนที่มาด้วยเขาบอกว่าเฉยๆฮะ เหมือนหนองน้ำที่บ้านเลย เออ ก็เลยโดนไล่ลงจากรถคนเดียวให้ออกมาถ่ายคลิปถ่ายรูปคนเดียวนะคะทุกคน เสน่ห์ของที่นี่ก็คือเงาที่มันสะท้อนลงน้ำนี่แหละค่ะ น้ำใสๆแล้วเงาของภูผาม่านสวยมาก